อ่าสวัสดีครับพบกับช่องลุงดำทีวีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมา สอน trick เนาะการหา ทรัพยากรในเกมนี้เนาะซึ่งทรัพยากรในเกมนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากมันจำเป็นยังไงมันจะเป็นในเรื่องของการ วิจัยเอ่ยก่อสร้างเอ่ยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นรักษาฝึกทหารอะไรต่างๆเนาะมันก็ใช้ทรัพยากรทั้งหมดโดยรวมเนาะนี่ทรัพยากรทั้งหมดของผมจะมีตอนนี้มีอาหารอยู่ สิบเอ็ด เอ็ม เนาะแล้วก็ไม้สิบเอ็ดเอ้ยสิบสามเนาะแล้วก็เอ่อ เหล็ก สามจุดเจ็ด เนาะเหล็กนี่ไม่ค่อยใช้เยอะมากจะใช้อาหารกับไม้เยอะเนาะซึ่งสำหรับการหาในทรัพยากรในครั้งนี้เนี่ยอันแรกๆเลยสำหรับมือใหม่ที่จะเล่นแบบว่าเวลยังไม่สูงเนาะก็ได้จากการเอ่อนี่ ตีเอ่อผู้ติดเชื้อเนาะมันจะมีให้เราเลือกตามลำดับขั้นตอนนี้ผมมีถึงสิบสองเวลสิบสามยังไม่ถึงนะสิบสามต้องรอไปอีกเนาะ ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการระดมพลอสูรติดเชื้อซึ่งยากมากผมบอกเลยว่ายากมาก เนาะ แต่สำหรับผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะได้ง่ายหน่อยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้มาเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม เอาชนะผู้ติดเชื้อได้ เนาะก็จะได้ทรัพยากรนี่อาหารอะไรพวกนี้ เนาะแล้วเราก็เก็บเกี่ยวมา มันก็จะได้ เดี๋ยวผมรออีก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 ตัวหนึ่งนะ อ่า นี่อย่างสมมติอันนี้ผมก็ตีไป เยอะนะเนี่ย กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนาะผมก็จะเก็บรวบรวมเลยทีเดียว นี่เห็นไหมมันก็จะได้หลายเลย ทรัพยากรสี่แสนสี่แสนเลยเนี่ยอย่างละเกือบเอ่ออาหารสี่แสนไม้สี่แสนเนาะแล้วก็ โลหะหรือว่าเหล็กเนี่ยแปดหมื่นก็ได้เยอะนะเยอะ สำหรับผมนะผมว่ามันก็เยอะพอสมควรในช่วงมือใหม่ที่เราเริ่มเล่นเนี่ยมันจะมีประโยชน์มาก มันช่วยเราได้เยอะเลยแหละ มันช่วยเราได้เยอะมาก
These are my woods.
อ่าส่วนอันนี้ที่บอกไปใน เอ่อ เอ่อในในเกมแรกเนาะที่เล่นไป ตรงนี้ก็คือการอัพ skill เอ่อแพ็กเกจหัวหน้าก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับ talent talent เออ challenge อะไรอย่างเงี้ยที่มันเอาไว้ ทำการ ทักเอ่ออัปเกรดทักษะ เนาะผมก็ได้อัปเกรดมาถึงเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบ สิบเท่าไหร่แล้ววะ สิบแปดเนาะ
These are my woods.
ผมก็จะเน้นไปที่การวิจัยก่อน เพราะตอนนี้เรายังไม่ออกรบ ถ้าออกรบจริงๆผมก็จะเอ่อมาทำละเอ่อเรื่องของการวิจัย เอ่อเอ่อ talent ทางด้านลบเนาะทาเอ่อ talent ด้านลบ ทักษะด้านลบ เออพูดงี้ดีกว่านี่มันเป็นทักษะ ทักษะด้านลบเนาะ ส่วนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เอ่อเขาเรียกยังไงคือ แบบว่าอัปเกรดเมือง เออให้มันเจริญรุ่งเรืองเนาะ ผมก็จะมาเน้นเรื่องของการ เอ่อ เอ่อทักเอ่อทักษะเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิจัยฟาร์ม แต่ว่าผมจะเน้นแถวล่างเป็นหลักนะ จะเน้นแถวด้านล่างเป็นหลัก แถวล่างเนี่ยทั้งหมดเป็นหลัก เนาะ เพื่อ เพื่อเราจะได้เนี่ยทักษะเพิ่มความเร็วในการวิจัยของแลบอย่างเงี้ย เออ ถ้าเราทำแล้วมันก็จะได้อะไรหลายๆอย่างเนาะ มันช่วยช่วยได้เยอะเลยแหละ เนาะ อ่ะ ผมก็จะนี้ไปก่อน เพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยว ฟาร์มเนี่ยออกฟาร์ม นี่แหละ อันนั้นฟาร์มอาหารนี่ฟาร์มไม้ เออโอเค ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมไป เอ่อทำการ รีทักษะก่อนนะ ไม่ต้องเอาไปว่าไปว่าไปเออเดี๋ยวไปทำรบก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้อง ตอนนี้เรายังไม่ได้รบจริงจังอะไรมากมายเนาะ เพราะและอีกอย่างคือผมไม่แนะนำให้ ขึ้น อาร์ สี่ นะสำหรับคนที่แบบว่าจะเล่นสายฟรีเนาะ ผมแนะนำให้แค่อยู่แค่ อาร์ สาม เราจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องอะไรต่างๆเนาะ ให้ อาร์ สี่ หรือว่าคนที่รับผิดชอบ คนที่มีระดับ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เขารับผิดชอบไป เรา เราจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกไง ไม่ต้องลำบาก ในการตัดสินใจบางทีเราอาจจะวางเสาวางบอร์ดอะไรไม่ถูกใจ ก็ให้คนอื่นเขาขึ้นไปเนาะ มันจะง่าย เออ อันนี้ก็ผมก็เวลสิบสี่แล้วเนาะ เออ หลังจากที่เราได้เอ่อดูกันไปแล้วเนาะ ผมตอนนี้ตอนที่ดูเรามันได้สองล้านสองล้านกว่าเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามสี่ล้านแล้วนะ นี่ คลังรวมสี่ล้านแน่ยอดค่าสี่ หมื่นแล้ว
These are my woods.
อ่า ยังไม่ได้เข้าเรื่องการหาทรัพยากรเลยเนาะ ต่อมาผมจะสอนเรื่องการทริคทริคง่ายๆเลยการหาทรัพยากร แต่เราต้อง ต้องอะไร ต้อง เอ่อ เปลืองทหารนิดนึงเนาะ นั่นก็คือการตีบ้านร้าง บ้านร้างทำไงเราก็ไปสอดแนมก่อน อ่า อันนี้ไม่ต้อง อันนี้มันมีคนอยู่เราไม่เอา เราเอาเฉพาะหลังที่ไม่มีคน สอดแนมก่อน สอดแนมให้หมดเลย นี่เห็นไหม สอดแนมมาปุ๊บเราก็จะรู้แล้ว บ้านนี้มีอะไร บ้านนี้ไม่มีไม้เลย มีทหารไหม โอ้ มีทหารอยู่พันห้า อย่างนี้เนาะ ไม่มีทรัพยากรเลย มีแค่หมื่นเนี้ย มันใช้ไม่ได้ โอเค ไม่เอา เราก็ไม่เอา เราก็ทิ้งไป เรายังไม่ต้องมาเสียดาย นี่อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้มี มีห้าหมื่น มีอาหารห้าหมื่น แล้วก็โอเค ดู ดูทหารสิ มีทหารพัน พันสาม พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เราตีเลย อ่ะ กดผิด กดออกเฉยเลย เนี่ย เราไปตีเลย ปุ๊บ ตีเลย ตีเพื่ออะไร เพื่อเอาทรัพยากรกับยอดค่า เนาะ อ่ะ ต่อมาก็บ้านหลังนี้ มีทหารหกร้อยกว่า เออ ทรัพยากรนิดน้อย น้อยนิดมากเราก็ไม่เอา โอเค เราก็ไปหาสอดต่อ หลังนี้ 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 เหมือนจะไม่ค่อยไม่มีคน เราสอดไปเรื่อย เราอย่าไปเสียดายมัน เราอย่าไปเสียดาย เราจะได้ทรัพยากรไวมากในการสอดแนมในการออกตีบ้านเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันได้ทรัพยากรไว ไวก็ออกไปฟาร์มเนาะ ฟาร์ม เอ่อ สมมุติว่าเราฟาร์ม เท่าไหร่อ่ะ สี่ สองล้าน สองล้านห้าอย่างเงี้ย ใช้เวลาฟาร์มสี่ชั่วโมงเลยนะ ทุกคน ผมอยากจะบอกเลย นี่เห็นไหม แป๊บเดียวเราได้แปดหมื่นแล้ว แล้วเราค่อยกลับมารักษาทหารใช้ทรัพยากรนิดเดียวเอง ผมบอกเลย ทรัพ ใช้ทรัพยากรน้อยมาก เนาะ นี่เห็นไหมหลังนี้เจ็ดแสนเนี่ย เจ็ดแสน ได้ยอดค่าอีกตั้งสาม สาม เท่าไหร่เนี่ย สามพันกว่าน่ะ อุ้ยเนี่ย ตีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ตีเข้าไป แต่ว่าเราก็เน้นบ้านร้างก่อนนะ ตอนนี้ เราเน้นไปที่บ้านร้างก่อน โอ้เดี๋ยว ชุดนี้มันเอาทหารไปหมดเลย รอสักครู่ อันนี้มันมีทหารอยู่ สามพัน กว่า ผมจะส่งไปหลายๆทัพหน่อย ส่งไปสามทัพเลย อ่ะ เพื่ออะไร <laughs> เพื่อที่จะได้ยอดค่า เราจะได้ยอดค่าด้วยไง เออ ไป ออกตีกัน แล้วมันก็จะได้ทรัพยากรด้วยไง เราจะเน้นไปที่บ้านร้างก่อนนะ เพราะอะไร เพราะว่าบ้านร้างเนี่ย มัน มันจะคนที่เขา เขาจะได้มาว่าเราได้เนาะ ถ้าเป็นกิวเดี๋ยวมันมาลุมเรา <laughs> แล้วเรา เราเอาบ้านเป็นบ้านร้างก่อน บ้านร้างเนี่ยเราจะได้ทรัพยากรมาฟรีๆมาเลย ถ้ามันเข้ากิวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะบ้านร้างเนี่ยก็คือ คือจะไม่มีคนเล่นแล้ว จะเขาไม่สนใจแล้ว แล้วก็ไม่มีใครสนใจใครด้วย เนาะ นี่เห็นไหมไปเราไปดูยอดกันดีกว่า เออนี่ อันนี้ก่อน นี่เห็นไหม ได้อาหารมาเจ็ดแสน ไม้ห้าแสน การ์ดโลหะอันนี้เขายังไม่มีอ่ะ เนาะ นี่เห็นไหม ได้ยอดค่าด้วย เออ เนาะทหารเราเจ็บแค่นิดเดียวเอง เรารักษาได้แค่นี้ ปะ นี่ อันนี้เรา อันนี้ที่ผมตีรู้ไหมทำไมถึงตีหลายรอบ เพราะว่าผมจะเอายอด จะเอายอด ยอดค่าเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ก็ยังได้อยู่นะเนี่ย แปดพัน ห้าพัน เนี่ย ก็ยังพอช่วยได้ โอ้ มา มา นี่ อันนี้ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีเราก็ไม่เอา ช่างเขา เสร็จแล้วเราก็มาดู เห็นไหม ดูตะกี้ผมมี สิบสอง เอ็ม นะ อาหาร ตอนนี้ขึ้นไป สิบสาม แล้ว แป๊บเดียวเอง นี่แหละ วิธีการหาทรัพย์แบบง่ายๆ แล้วเราก็มารักษาดู นี่เห็นไหม ได้แค่สามร้อยเอง นิดเดียวเอง เน้นไปที่การตีบ้านนะ ตี ตีบ้านร้าง มันจะได้ทรัพยากรเยอะ และที่สำคัญเราก็จะได้ยอดค่าด้วย นี่ ผมยอดค่า ห้า หมื่น แล้ว ตอนนี้ผมว่า
These are my woods.
ตัวผมเองน่าจะยอดค่ามากที่สุดในกิลด์นะเนาะ คิดว่านะ
These are my woods.
เดี๋ยวผมขอดูก่อน หัวกิลด์ ไม่รู้ อุ้ย มัน มันไม่ ไม่บอก ไม่บอกก็ช่างมัน ไปเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มซับกันต่อ อีกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักหน่อย โอ้ หลังนี้ หลังหน้า หลังนี้ สอดแนม สอดแนม ยิ่งบ้านฟาร์มเลเวลสูงๆ ก็จะได้ทรัพย์เยอะนะ เพราะว่าเขาจะกดทรัพย์ออกมาใช้ไง อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็มีหลายล้านอย่างเงี้ย ถ้าโดนตีก็จบเลยเหมือนกัน โอ้ อันนี้ไม่มี มีทหารสามร้อยกว่า โอ้โห อะไรอ่ะ มีแต่ทหารเนี่ย ทรัพย์ไม่มีเลย ทรัพย์ไปเจ็ดหมื่น <laughs> ตีไม่ได้ด้วย เพราะว่าเขาเก็บไว้ข้างใน นั่นแหละเราขยันนิดนึงเนาะ สำหรับการหาทรัพย์ แค่นี้เอง หาทรัพย์เราต้องขยันนิดนึง ถ้าเราฟาร์มอะ ฟาร์มอย่างเดียว ผมว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยทำให้เราแบบว่า เขาเรียกยังไงอะ ไม่ได้ช่วยทำให้เราได้ทรัพย์เร็วขึ้น เนาะ มันก็น้อยเหมือนเดิมอะ เพราะว่ากว่าจะฟาร์มเสร็จกว่าอะไรเสร็จอย่างเงี้ย เราสู้เราเอาเวลาเราตรงเนี้ย ไปอันนี้ดีกว่า ไปหาไอ้พวกนี้ดีกว่า ในสองหมื่นอันนี้มารักษาได้ เนี่ยขยันนิดเดียวเองแค่นี้เอง ผมก็ไล่ตีไปเรื่อยๆอ่ะคิดดูผมก็ได้มีทรัพย์จนเงี้ยเอาขนาดเอาแค่ใกล้ๆบ้านนะไม่ได้เอาไกลอะไรมากมายนะเนี่ย ก็ยังได้อยู่ ได้มีกินมีใช้เลยแหละแบบพอแบบไม่ต้องอะไร สอดไปเรื่อยๆใช้ทรัพย์แค่นี้ โอ้หลังนี้ไม่มีทรัพย์เลย ลบก่อน อืม นี่นี่นี่หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ก็พอได้ เนี่ย มีทรัพย์ทรัพย์พอได้เนาะ เราได้มาเจ็ดแปดหมื่นเราไปแค่สอดแนมแค่ไม่กี่พันเอง เราก็เอาไปช่วยได้เออเราก็เป็นการหาทรัพย์เพิ่มเติมไปได้อีก อันนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้สามหมื่น เห็นไหม อันนี้ไม่ได้นะถ้าเราเอาเฉพาะสีสีขาว อ่าไปตีเลยงั้นอ่ะ นี่ หาทรัพย์หาทรัพย์ นี่หลังนี้เยอะเลย หลังนี้ต้องไป สองทับ อ่า แบบนี้เนาะ มันก็ได้เยอะนะผมว่า นี่ เห็นไหมมาได้เจ็ดหมื่น อาหารเจ็ดหมื่นดูไม้ดิไม้แสนกว่าคิดดูกว่าเราจะฟาร์มได้แสนกว่ามันใช้เวลานานมาก ผมบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะ เนาะเนี่ย มันก็ได้ทรัพย์มา มาให้เราใช้แบบ สบายๆอ่ะบ้านร้างอ่ะเราออกตีได้สบายๆเลยอ่ะ ดูไม้นะ นี่ ปะตะกี้ผมมีสิบสี่ล้านแปดแสนเนาะตะกี้ได้มาอีกแสนกว่าแสนแปดกว่าก็เป็นสิบห้าล้านแล้วแป๊บเดียวเองหาหาได้ง่ายๆเราไม่ต้องไปแบบว่าเออไปมัวเอาฟาร์มอะไรมากมายเนาะแต่ผมก็แนะนำ trick เฉพาะคนไทยนะแต่พวกฝรั่งเนี่ยผมไม่ค่อยไม่แนะนำหรอกเพราะว่าเขาเติมกันเยอะเนาะเออก็จะเอาเอามาเอา trick มาแจกให้กับ พี่น้องชาวไทยเรากันเองเนาะซึ่งผมมาอยู่นี่ก็เป็นกิลด์ของฝรั่งเนาะก็ไม่ได้เป็นกิลด์ที่เติมอะไรมากมายเนาะแค่เติมพอพอพอประมาณ กิวเองก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเนาะก็แค่เอ่อ ร้อยกว่าล้านเนาะ เออ ช่วยช่วยกัน เนาะแต่เอ่อบางคนเนี่ยมันก็ ไม่มารวมตัวกันอะมันก็เลยยาก สำหรับการติดต่อสำหรับเอ่อการช่วยเหลือกัน เนาะก็เวลาเล่นเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้มารวมอยู่ใกล้ๆกันเนาะเวลาเอ่อระดมพลรวมทัพช่วยเหลือมันจะได้ใกล้ซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ส่วนซับเนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้ขอกันนะผมแนะนำให้หากันเอาเองพยายาม ของผมก็เป็นสายฟรีนะเนี่ยผมก็พยายามหาซับ จากบ้านที่เขาเลิกเล่นแล้วเนาะแถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันก็ผลิตขึ้นมาใหม่ เนาะเออเพื่อเอามาทดแทนทรัพยากรที่เราต้องใช้ นะฮะตลอดเวลาเนาะ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ
These are my woods.
เนาะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเอ้าอันนี้ผมเต็มอีกแล้ว
These are my woods.
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วถ้ามีทริคอะไรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะมาอ่า ทำกันให้ดูกันอีกเนาะซึ่งผมเองก็ถามว่าผมเล่นเป็นไหมผมก็เล่นไม่เป็นนะผมก็ยังงงๆอยู่แต่ก็อาศัยจากเอ่อเกม Lord Mobile เนาะซึ่งมีประสบการณ์ตรงนั้นในการเล่นตรงนั้นมาสามปีซึ่งตัวหลักของผมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนาะก็ต้องบอกว่าเกมนั้นเติมไปหลายแสนอยู่พอสมควร เออต้องบอกว่าหลายแสน เอาต้องบอกว่าสักประมาณสักไม่ต้องหลายแสนที่เอาสัก สองแสนพอเนาะเออ เออในการเติมเกมนั้นเนาะก็เออมันไม่ได้เติมแบบว่าทีเดียวไงค่อยๆทยอยเติมไปเรื่อยก็จะรวมๆมันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน เนาะแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นแล้วตอนนี้คือฝากเพื่อนไปแล้วถ้าเราไม่ค่อยไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนเออเซตศูนย์ก็คือโดนโดน zero โดนเซตทหารบ้านทั้งหมดตายจนทรัพยากรที่เรามีก็ไม่เหลือเนาะเอออ่ะวันนี้ก็ต้องขอจบ คลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะมาแนะนำทริคการเก็บทรัพยากรง่ายๆเอาไว้ใช้กัน หาจากบ้านร้างเนี่ยเออช่วยได้เยอะเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้ะทุกคน